เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เสียงหมาหอน
แม่
เฮ้ยแม่แม่หลังแม่อะไรแม่หลังแม่แม่หลังแม่ ไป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 เอ้ย
เอ้ย
ไปไหนมาเนี่ย
ไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยผมเพิ่งได้ข่าวมา
อะไรอะไร
ที่มีคนผูกคอตายอ่ะ
เออจริง
ใช่
มันออกดังด้วยนะเขาเปิดก๊อกน้ำไม่ได้แล้วผูกคอตาย
เออก็เครียด
ผูกคอตาย
เชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อถ้าผมเชื่อผมจะมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ตอนแรกว่าจะเอาผีถ้วยแก้วมานะ
เอออย่างนี้เราต้อง
เอามาเอาไปกินแล้ว
พิสูจน์ ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่
แน่ถ้าหนีคนแรกนะจะ
ไม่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 
จริงเหรอเนี่ยเอาจริงเลย
คือเราเล่นที่ไหนแล้ว
ตรงนั้น
เขาอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้เนาะ
เอออาจเป็นข่าวปลอมก็ได้เออได้ก๊อกน้ำใช่ไหม
คนบ้าที่ไหนมาผูกคอตายตรงนี้
เออ
เอาก็เครียดไงเปิดก๊อกน้ำไม่ได้น้ำไม่ไหล
ไอ้เก่งเปิดน้ำไม่ไหลนี่
ไป
เครียดแล้ว
ไปดูคนร้ายไปพิสูจน์กัน
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นโรคซึมเศร้า
เออ
ไม่น่าใช่นะอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้
ไม่ใช่ถ้ามันไม่ซึมเศร้ามันจะผูกคอตายทำไมแค่เปิดก๊อกน้ำไม่ได้
ก็แบบอยากอาบน้ำเหนียวเนื้อเหนียวตัว
จะไปอาบบ้าน
หงุดหงิด
ใช่
แมน
งั้นเราก็ไปดูกันเลยไหม
ไปเลยเราไปพี่แสบ
เฮ้ย ค่อยไปนะ ปอนนี่ก็
โอ้ยอยากกลัวดิ
เราอย่าไปกลัว
อะไรแล้วก็เดินไปเลย
แหม ทำเก่งทำเก่งอย่าให้วิ่งคนแรกเลยค่ะดูนะ
ยอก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 
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เสียงหมาหอน
กลัวอะไรหมากัดกันหรือเปล่า
ก่อนที่เราจะเข้าไปเราต้องนับคนก่อน
ขอคาเมก่อน
เดี๋ยว
ขับมา
เออนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นฟังเสียงหมาหอนแม่กลับดีกว่าป่ะเฮ้ยไม่ดี
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมา
แล้วบอกแล้วบอกใครอ่ะ
โอ้
สูตรอ่ะ
หมามันหอนเขาบอกว่าถ้าหมาหอนห้ามเดินต่อ
เอานี่เป็นกลางวันเสกๆไม่ใช่
กลางวันกลัวอะไรแล้ว
อ้าวไม่ใช่
อาจจะหอนเพราะเขากัดกันก็ได้
จริงเกลพูดถูก
เนี่ยพี่หยกยังไม่ร้องเลย
ไปไปไปถ้าใครวิ่งก่อนนะใครทิ้งแม่นะโดน
แล้วพี่หยกเป็นอะไรอ่ะ
ไอโยกเป็นไรไอโยก
มึงมึงมึงเหยียบตีนกูเนี่ย โอ้ย
ไม่
เฮ้ยแต่เราก่อนเราเข้าเราต้องนับคนก่อนนะ
ใช่ต้องนับคนก่อน
นับคนเอานับก่อนนับก่อน
เรียงแถว
เรียงแถวนับ สอง สามสี่ สี่
ฮะ
ห้าสี่
ห้าเฮ้ยเหมือนได้
หกเจ็ด
แปด
ฮะ
นับใหม่อีกทีสิ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
ขออีกที
นะ
สามสี่
อืม
เจ็ด
แปด
เฮ้ยทำไมกี่คนนับดีๆ
นับใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงกลัวอะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่เป็นไรยืนยืนไปยืนไป
อ๋ออ่านับใหม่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 
ฝั่งนู้น
นะ
สาม สี่
กินบูดเยอะ เจ็บ
แปด
โอ้ย
นับแบบเร็วๆนะแบบรอๆนะ
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ด
แปด
เพิ่งคิดได้ลืมปิดเตาแก๊สที่บ้าน ไปก่อนนะตากผ้า
กลัวอะไรกันวะไม่เห็นมีอะไร
พิสูจน์ด้วยกัน
เฮ้ยแม่
เฮ้ยแม่แม่หลังแม่อะไรแม่หลังแม่แม่หลังแม่
อะไร อะไร ก็ก็รู้สึกหนักๆอยู่ รู้สึกแปลกๆปล่อยแล้ว
แขนออก
อาแล้ว
วิ่งเลย
วิ่งไม่ได้มันหนัก
อากาศดีนัดเพื่อนไว้ไปเที่ยวดีกว่า
แม่
จะไปไหนกันเนี่ย
อ๋อ
ก็เดี๋ยวไปปั่นจักรยานเล่นมากำลังจะเข้าบ้านแล้วมืดค่ำป่านนี้แม่ไปไหนเนี่ย
มืดอะไรอากาศยังดีอยู่แม่จะไปนะแม่นัดเพื่อนไว้แม่จะไปหาเพื่อน
แม่นัดเพื่อนเวลานี้เหรอคะ
ใช่แม่จะไปดินเนอร์กับเพื่อนสักหน่อย
ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยแม่
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยลูก
โอเคโอเคแม่
ค่ะค่ะ
ไปกับแม่ไหม
แม่แม่พาใครมาด้วยอ่ะ
ไม่ได้พาใครมามาคนเดียว
อ้าวนี่มันพี่ข้างบ้านเรานี่พี่
เออใช่พี่พี่มาทำไม
ไหนไม่มีใครมา
ก็พี่เขายืนอยู่ข้างหลังนะพี่ข้างบ้านเราน่ะ
ใหม่พูดไปเลย
อะไร
พี่ข้างบ้านเขาเพิ่งตายไปเจ็ดวันเจ็ดวันพอดีนะใหม่ห้ามพูดนะ
อะไรอ่ะ
เธอไม่กลัวเหรอ
แม่วันนั้นเขายังมาเคาะห้องหนูอยู่เลย
ใช่วันนั้นเขายังมาขอยืมเทปอยู่เลย
ขอลูกอมมาให้ด้วย
เธอเจอดีกันเขาแล้วสิ
เจอดีอะไรแม่ตอนสามทุ่มยังเห็นพี่เขายืนซักผ้าล้างจานอยู่เลย
จริงเหรอ
พี่เขาก็ทำเวลานี้
ตั้งแต่ด้วย
อาทิตย์ที่ผ่านมาเจ็ดวันพี่เขาก็ทำตั้งแต่ตอนกลางคืนนะแม่
คนรู้
และที่สำคัญนะแม่เขาก็ยืนอยู่ข้างหลังแม่นะแม่ไม่คิดจะทักเขาหน่อยเลย
เออแม่
ไหนไม่มี
แม่ก็เขาใส่ชุดสีชมพูนะ
เอาเถอะเอาเถอะแล้วแต่แม่หนูเข้าบ้านแล้ว
ไปเรื่อยยุงกัดเอาไม่ไปกับแม่เหรอ
ไม่ไปหรอกแม่
แก้วแต่ทำไมแม่ขนลุกวะ
พี่กลับบ้านเธอไปเล่นกับหนู
แก้ว อะไรอะแก้วพูดมั่ว
เฮ้ยแม่พูดอะไรก็พี่เขายังมาเคาะห้องขอยืมของนี่เลยบ้าแม่
อะไรแม่
นั่งบนจักรยานหนูอะ
ไหนอะ
ไม่
แม่อะไรพูดอะไรมันไม่มี
พี่ข้างบ้าน
พี่ข้างบ้านอะไรก็หนูชวนพี่เขาไปเล่นด้วย
ไปแล้ว
อะไรอะไม่เห็นมีอะไรแม่สิ
แม่นี่อาการแปลกๆนะ
จริงใส่นอนน้อยมั้ง
เออไป